คิดถึงช่องสามไม่ใช่อะไรหรอก คิดถึงช่องสาม ไม่จริงแหละ
มวนบอกเว้ย แต่ว่าเงินกับมวนไปแย่งแล้วนี่ว่าให้เป็นโควิดอยู่
เยอะมากเลย4-5 หมื่น
นะ ใช่ใช่
เอกสารนี้
ก็ นายทะเบียนได้แต่งตั้ง นายคณะกรรมการชุดใหม่มาเพื่อสะสางปัญหานะคะภายใน 45 วัน เรื่องทุกอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบบัญชีหรืออะไร เพื่อจะได้เปิดประชุมวิสามัญใหญ่อะค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ เราไม่มีหน้าที่อย่างอื่นมีหน้าที่การตรวจสอบ ทุกอย่าง เท่านั้นเองค่ะ
ครับผมเท่าที่มีการตรวจสอบแล้วพบอะไรบ้างครับตอนนี้ครับ
ตอนนี้มีกำลังเอานักบัญชีอะค่ะ กำลังเข้ามาตรวจสอบอยู่ เรากำลังรอ แล้วเราก็มาตรวจสอบมาดูแบบนี้ค่ะ ค่ะ เราอยากรู้เรื่องบัญชีที่สุด ใช่ค่ะ
ก็คือช่วงนี้นะครับคณะกรรมการชุดใหม่ เพิ่งเข้ามาทำงานเมื่อวันจันทร์ที่ 18นี่เองครับ 18 19 20 21วันนี้ก็เป็นวันที่ 4 ก็ ช่วงนี้ก็ยัง กำลังตรวจสอบพวกทรัพย์สินบัญชีทรัพย์สินแล้วก็พัสดุอยู่ ส่วนของผมก็เป็นได้รับ เป็นนายทะเบียนนะครับผมก็กำลังขอเอกสารเกี่ยวกับ รายชื่อสมาชิกทั้งคนที่ยังมีชีวิตและคนที่เสียชีวิตทั้งที่ได้เงินแล้วแล้วก็ยังไม่ได้รับเงิน สงเคราะห์ตรงนี้ครับผม
คาดว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่ครับ
ก็คือ ระยะเวลาที่เข้ามาทำงานก็คือ 45 วันเนาะสิ้นสุดวันที่ 1 มิถุนายน 65 ครับผม
คาดว่าจะเสร็จไหมครับ
<laughs> ก็คงคิดว่าเนาะคงจะ ได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นครับผมคิดว่า
เพราะเอกสารเยอะนะ
เพราะเอกสารเยอะมากครับเห็นแล้วก็โอ้เอกสารเยอะจริงๆครับผมเพราะว่ามันคนตั้ง 45,000 เนาะ 45,000 ก็ถือว่าเยอะมากเลยนะครับผม
ครับผม
เพราะมันไม่ใช่เฉพาะในศรีสะเกษ ต่างจังหวัดก็มาโดยเฉพาะพวกญาติพี่น้องที่อยู่ศรีสะเกษที่ทำก่อน เนาะที่ทำก่อนก็มีญาติที่อยู่ต่างจังหวัดที่ไหนก็ดึงกันมาเข้าอย่างนี้ ครับผม